สวัสดีครับ Good morning นะครับทุกคน เราจะมาทำ first impression ของเจ้าตัวนี้กันเป็นสกินแคร์นะครับ ที่คิดเพิ่งไปได้มาแล้วคิดยังไม่ได้ลองใช้เลยวันนี้ และตัวที่คิดจะเอามารีวิวในวันนี้นะครับ ก็คือ Fenty Skin นะครับ by Rihanna You have my heart <laughs> ตัวไอเทมที่คิดได้มานะครับ ก็จะมี 3 ตัวก็คือโฟมล้างหน้านะครับ Fat Water แล้วก็ตัว Moisturizer นะครับ โฟมล้างหน้าเนี่ยเขาเคลมมาว่าเขาเนี่ยสกัดมาจากเชอร์รี่ที่บาบาโดสเชอร์รี่ที่บาบาโดสบ้านเกิด Rihanna เลยอะเนาะเพราะฉะนั้นก็จะมีความแบบ กักเก็บความชุ่มชื้น blah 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 นะครับ หลักๆ 3 ตัวนี้แพ็กเกจคิดว่าก็สวยดีนะ สีม่วงอ่อนๆนะครับ ม่วงลาเวนเดอร์อย่างนี้ ก็อย่างตัวเนี้ยเขาเคลมมาว่าเขาสามารถแบบล้างหน้าได้สะอาดหมดจดกักเก็บความชุ่มชื้น และอย่างวันไหนที่เราแต่งหน้ามาก็ใช้ตัวเนี้ยล้างได้เลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะมาลองล้างหน้าด้วยโฟมของ Fenty Skin กันนะคะขออนุญาตวางนะครับ อย่าง Rihanna เนี่ยเขาบอกว่าเหมือนมีคนไปคอมเมนต์ใน comment section ของ Fenty Skin เขาอะครับว่ามี line product ของผู้ชายไหมนู่นนี่นั่น Rihanna ก็บอกว่าไม่มีจ้ะเพราะว่าสกินแคร์มันไม่แบ่งเพศอะเนาะเดี๋ยวเรามาดูกัน อ๋อ มันเก๋มากเลยอันนี้เพิ่งรู้ คือมันไม่ใช่ฝาเปิดธรรมดานะครับ มันเป็นการหมุนแกรกอย่างเงี้ย มันจะมีเสียงแกรกแล้วมันมีรูตรงเนี้ยครับ เฮ้ยเพิ่งเห็น บีบออกมานะครับ ก็จะมีความเนื้อแบบ สี rose gold อะพอลอง หมุนหมุนบนมือแล้วก็ เรียกว่าอะไรอะก็กลายเป็นสีขาวนะ กลิ่นเหมือนเนี่ยครับ น้ำหอมของ ไอตัว Viva La Juicy อ่ะ กลิ่น feel นั้นเลยอ่ะแล้วก็ล้างบนหน้าก็รู้สึกว่าไม่มีความเสียดอะไรมากมายนะครับ นี่เห็นไหม texture มีความนุ่มดีนะครับ อันนี้ first impression ของจริงเลยนะเนี่ย แบบพูดตามความรู้สึกจริงๆเลยแบบเพราะว่าคิดยังไม่เคยใช้เลย ก็ใช้พร้อมๆกันเนี่ยนะครับ โอเค แต่ว่าสัมผัสก็รู้สึกดีไม่ได้รู้สึกแห้งตึงนะ เดี๋ยวเราลองมาล้างหน้ากัน ล้างออกก็รู้สึกว่าค่อนข้าง ง่ายนะครับ ก็รู้สึกว่าเนื้อมันมีความ creamy creamy แล้วก็เนี่ยล้างหน้าออกมาแล้วครับ ไม่ได้มีความแห้งตึงเอียดเอียดขนาดช่วงนี้ครับ ผิวเรากำลังมีความแพ้มีความสิวอยู่รอบๆปากเนาะเรายังรู้สึกว่าเนื้อมันมีความ creamy ดี แล้วก็ไม่แห้งจัดนะครับ เสร็จไปแล้วกับตัวโฟมต่อมาเป็นตัว Fat Water นะครับ packaging ก็จะมีความแบบกระแรกกระแรกข้างบนเหมือนโฟมเลย สงสัยมันคงเป็นธีมของเขาอะนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันนะครับ ปื๊บปื๊บเนื้อมันจะมีความเหมือน ยาสระผมหรือสบู่ตอนยังไม่ได้ล้างอ่ะ กลิ่นก็กลิ่นเหมือนวานิลานะครับ แต่ว่าความมันเยิ้ม ก็ไม่ได้เยอะอย่างที่คิด กำลังโอเคเลยนะ คิดว่าไม่ได้เป็นน้ำตบที่เนื้อเข้มข้นมากอะไรเหมือนตัว ยกตัวอย่างตัวไหนดี อย่างตัวละแมอะไรอย่างเงี้ยครับ พอเราตบลงบนหน้าคิดจะรู้สึกมีความหนักๆนิดนึง แต่ตัวเนี้ยเซอร์ไพรส์แฮะ กลับรู้สึกว่า ไม่ได้หนักหน้าเลย แล้วก็ ยังรู้สึกโอเคอยู่นะ ยังรู้สึกโอเคอยู่ แต่ไม่รู้ว่าใช้ทั้งวันเนี่ย มันจะทำให้เครื่องสำอางแบบ ขยับไหม หรือมันกองลงบนผิวไหม แต่ความรู้สึกเนี่ย มันเป็นเหมือนน้ำอะครับ ซึมลงไปแล้ว แล้วมีความแบบหนึบๆนิดๆบนหน้า นิดเดียวจริงๆ โอเค สำหรับตัวต่อไปนะครับ Fenty Skin อย่างตัวเนี้ย มันก็จะพิเศษหน่อย เพราะว่าเราต้องหมุนขึ้นกรึกอย่างนี้ บีบออกมานะครับ เนื้อจะเป็นสีชมพู เฮ้ย สวยจังเลย เอ๊ะ มันเป็นสีชมพูเหรอ บาง มันก็จะมีความขาวๆชมพูชมพูนะ สวยจังเลยอ่ะ ครีมจะมีความชมพูชมพูแดงๆเนาะ กลิ่นตัวนี้นี่มีความแตกต่างอย่างชัดเจนอะ อย่างไอ้2ตัวแรกอะครับ มันจะมีความเป็นหวานหวานวานิลาวานิลา แต่ตัวเนี้ยมันมีความแบบเหมือนดอกไม้เขตร้อนอะ เนื้อก็ไม่ได้หนักอย่างที่คิดนะครับ คิดว่ากำลังโอเคเลย มีความ SPF นู่นนี่นั่น บลาบลาบลาด้วย ก็ถือว่าใช้ตอนเช้าน่าจะโอเคเนาะสำหรับเจ้า3ตัวนี้ แต่ว่าตอนกลางคืนถ้าใครที่ผิวแห้งมากๆ คิดรู้สึกว่าน่าจะยังไม่พอ แต่ส่วนตัวคิดผิวมันไง แล้วช่วงเนี้ยรอบๆบริเวณเนี้ยครับ คิดมีความแพ้ มีความผื่นขึ้น สิวขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคิดก็จะมีความแห้ง แต่ว่าพอทาลงไปแล้วก็รู้สึกว่าชุ่มชื้นในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับ น่าจะเหมาะกับคนผิวมันมากกว่า ถึงแม้ว่าเขาจะเคลมมาว่าเหมาะกับทุกสภาพผิวก็เถอะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่คอยดูกันมาแบบทุลักทุเลนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไงนะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวจะมาตอบเนาะเกี่ยวกับเรื่องตัวสกินแคร์ตัวนี้ เพราะว่าก็พูดตามตรงเราก็ใช้ครั้งแรกเหมือนกันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย